เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านเลยนะครับและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Wall to Wall ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับตอนนี้ราคาอสังหาริมทรัพย์ในโซลราคาช่วงนี้มันก็พุ่งสูงอย่างต่อเนื่องเพราะงั้นรัฐบาลก็เลยต้องควบคุมการปล่อยกู้ของธนาคารทีนี้คนก็เลยยิ่งเข้าไปแห่จองกันมากกว่าเดิมเพราะทุกคนก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะกู้ยากขึ้นเพราะงั้นใครที่เล็งซื้อบ้านเอาไว้อยู่แล้วก็ต้องรีบเข้าไปจองแล้วผู้ชายที่กำลังวิ่งอยู่ตรงนี้เขาก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันแต่มาช้าแค่แป๊บเดียวทำไมอยู่ๆอพาร์ตเมนต์ราคาขึ้นมันตั้งสิบล้านวอนเนี่ยราคาขึ้นแล้วไงแล้วคุณจะซื้อไหมถ้าไม่ซื้อมีอีกหลายคนเลยนะที่อยากซื้อราคาห้องชุดห้องเดียวแปดสิบสี่ตารางเมตรไอ้คนขายเขาก็ขายประมาณพันล้านวอนถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณยี่สิบสามล้านบาทแต่ขนาดราคาสูงขนาดนี้ก็ยังมีคนอยากซื้ออยู่ดีทางโนเขาก็ตัดสินใจซื้อเลยดีกว่าส่วนเรื่องสินเชื่อเงินกู้ธนาคารก็อนุมัติเรียบร้อยแต่อยู่ไปได้แป๊บเดียวความบรรลัยเริ่มมาเยือนกู้มาเกินขนาดนี้เริ่มไม่มีตังค์ผ่อนแล้วเด็กดอกเบี้ยธนาคารก็เพิ่มขึ้นค่างวดที่ต้องส่งก็เยอะขึ้นแล้วไหนจะเรื่องค่าส่วนกลางอพาร์ตเมนต์ที่ลืมคิดไปอีกเพราะงั้นตอนนี้เขาก็เลยต้องอยู่อย่างประหยัดที่สุดของกินเขาก็เน้นอาหารถูกๆเอาไว้และส่วนเรื่องน้ำกับไฟเขาก็พยายามไม่ใช้ไอ้เรื่องเงินที่ช็อตนี่ก็ว่าแย่แล้วแต่ห้องด้านบนนี่ก็ทำเสียงดังอะไรไม่รู้ทั้งคืนและส่วนอพาร์ตเมนต์ของเขาจากที่ราคาเป็นพันล้านตอนนี้ราคามันก็ตกเหลือแปดร้อยเจ็ดสิบล้านผ่านไปแค่แป๊บเดียวราคาร่วงมาเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ทางนักวิเคราะห์เขาก็ประเมินไว้ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าตามประวัติศาสตร์ยังไงราคามันก็ต้องขึ้นเพราะงั้นถ้าขายตอนนี้พวกคุณต้องเสียใจแน่นอนตอนทำงานหัวหน้าก็เดินมาคุยว่าเป็นไงมั่งราคาบ้านตกขนาดนี้เพราะว่าไอ้พวกเก็งกำไรนั่นแหละตอนที่ราคาบ้านขึ้นก็แห่ซื้อกันไม่หยุดเลยพอบ้านเริ่มขายไม่ออกทีนี้ก็เริ่มแห่กันลดราคาและในช่วงนั้นมันก็มีอยู่สองพวกหลักๆพวกที่เก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์ก็พวกหนึ่งพวกที่เก็งกำไรในคริปโตก็อีกพวกหนึ่งทางเพื่อนก็ถามว่านี่ผ่อนไหวจริงเหรอตอนนี้ทั้งเงินต้นเงินดอกรวมกันจะเท่าเงินเดือนอยู่แล้วนะถ้าขายตอนนี้แล้วราคาขึ้นก็เสียดายดิแล้วถ้าราคามันไม่ขึ้นแล้วตกลงมากกว่านี้อ่ะปล่อยไปตอนนี้ก็ไม่มีคนซื้ออยู่ดีอ่ะถ้าปล่อยให้เช่ามันก็แพงเกินก็ไม่มีคนเช่าอีกทางเพื่อนก็แนะนำว่าเอางี้ไหมช่วงนี้เองทั้งทำงานประจำทั้งทำงานพิเศษหาเงินยังไงเดี๋ยวมันก็ไม่ทันผ่อนบ้านอยู่ดีอ่ะเพราะงั้นไปกินเลี้ยงกับหัวหน้าซอคนที่เล่นคริปโตเก่งๆเอาไหมเพื่อเจอเหรียญตัวไหนเด็ดๆเราจะได้ซื้อทันไงโนเขาก็ถามว่ามึงก็ไม่เข็ดกับคริปโตนะคราวที่แล้วกู้ไปซื้อเหรียญเป็นไงอะพอแตกไม่ใช่เหรอแล้วหลังเลิกงานโนเขาก็จะมีกิจวัตรส่วนตัวพวกไฟฉายพวกพัดลมพกพาเขาก็เอามาชาร์จที่ทำงานและส่วนขนมในออฟฟิศเขาก็เอากลับไปกินที่บ้านด้วยและเขาก็มั่นใจว่าอพาร์ตเมนต์ของเขายังไงก็ราคาขึ้นแน่นอนเพราะมีข่าวลือว่าแถวอพาร์ตเมนต์ของเขาจะมีรถไฟฟ้ามาสร้างถ้ามีรถไฟฟ้าจริงยังไงราคาอพาร์ตเมนต์มันก็ต้องกลับมาขึ้นเหมือนเดิมซึ่งตอนที่เขากลับมาที่ห้องไอ้คนที่อยู่ชั้นล่างก็มาเขียน Post-it แปะเอาไว้เพราะว่าคนที่อยู่ชั้นล่างเนี่ยคิดว่าโนเป็นคนทำเสียงดังแล้วพอเขากลับมาอยู่ที่ห้องก็เหมือนเดิมเลยไอ้ห้องด้านบนมันก็เริ่มทำเสียงดังอีกแล้วปกติเนี่ยเขาก็โทรไปบอกนิติว่าให้จัดการเรื่องนี้ให้หน่อยนิติเขาก็ลองโทรไปที่ห้องด้านบนแล้วนะก็ไม่มีคนรับเลยโหพี่อย่ามัวแต่โทรดิขึ้นไปคุยเลยไม่ได้หรือไงและส่วนห้องด้านล่างเขาก็คิดว่าเขาเป็นคนทำเสียงดังช่วยไปบอกห้องด้านล่างทีว่าเขาไม่ได้ทำสุดท้ายก็เหมือนเดิมคืนนี้ก็เสียงดังอีกแล้วและรอบเนี้ยห้องที่อยู่ด้านล่างก็มาที่ห้องของโน ผู้หญิงคนนี้เธอก็เป็นคนติดโน้ตเอาไว้เองเธอก็บอกว่าลูกของเธอกำลังเรียนอยู่และช่วงนี้กำลังสอบด้วยเพราะงั้นช่วงกลางคืนช่วยเงียบเสียงหน่อยได้ไหมโนก็บอกว่าไม่ได้มาจากเขามาจากด้านบนนู่นผู้หญิงคนนี้ก็ลองเข้ามาฟังดูแต่พอเห็นสภาพห้องและอยู่ห้องแพงขนาดนี้ไม่มีเงินเลยเหรอและส่วนเรื่องเสียงด้านบนก็ไม่เห็นมีนี่ป้าแกก็คิดไปแล้วว่าเสียงเนี่ยมาจากโนแน่นอนแต่พอป้าแกออกไปเสียงมันก็กลับมาดังอีกรอบนี้เขาก็ขอไปคุยกับห้องด้านบนหน่อยดิห้องด้านบนเขานี่ก็ทรงเหมือนนักเลงไงก็ไม่รู้เจ้าของห้องก็ถามว่ามีธุระอะไรดูจากทรงแล้วน่าจะออกกำลังกายในห้องแน่ๆคือพอดีว่าห้องพี่เนี่ยเสียงดังมากเลยแล้วห้องข้างล่างก็เข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นคนทำคือที่จริงตั้งแต่พี่ย้ายเข้ามาได้เดือนสองเดือนเนี่ยเสียงมันก็เริ่มดังเลยเจ้าของห้องก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำไอ้ห้องข้างบนนู่นลองไปคุยกับมันดูเขาเองก็หงุดหงิดเหมือนกันน่ะพอไปคุยกับห้องด้านบนห้องด้านบนเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำห้องเขาจะไปมีเสียงได้ไงก็เขาติดพรมเก็บเสียงไว้เรียบร้อยแล้วนี่ไอ้ห้องที่เสียงดังมันชั้นบนนู่นห้องชั้นบนมันอยู่ชั้นสิบเจ็ดนะห้องเขาอยู่ชั้นสิบสี่เสียงมันจะลงไปถึงนู่นเลยเหรอไม่รู้เหมือนกันนะก็ลองไปถามชั้นบนดูดิพอมาถึงชั้นสิบเจ็ดคนแก่เขาอาศัยอยู่ห้องนี้พอถามไปตาแกก็บอกว่าห้องเขาไม่ได้ทำเสียงดังสักหน่อยแค่เดินยังเดินจะไม่ไหวเลยเสียงมันจะดังได้ไงไอ้ห้องที่เสียงดังอะห้องข้างบนนู่นนี่เขามาจากชั้นสิบสี่นะเนี่ยไม่รู้ดิถ้ามีปัญหามากก็ไปคุยกับตัวแทนลูกบ้านนู่นพอมาถึงชั้นบนสุดห้องนี้ก็เป็นห้องของตัวแทนลูกบ้านดูเหมือนว่าคนนี้จะรวยที่สุดในคอนโดแล้วมั้งเนี่ยเจ๊แกก็รู้มาว่ามีปัญหาเรื่องเสียงใช่ไหมคือโครงสร้างกำแพงมันก็เชื่อมต่อกันมาเรื่อยๆเนี่ยแหละพอมีอะไรไปกระแทกกำแพงทีเสียงมันก็กระจายไปทุกชั้นเพราะงั้นใครทำเสียงดังที่จริงก็เดากันไม่ออกหรอกคือไอ้ห้องข้างล่างเขาเนี่ยมากวนไม่หยุดเลยทางผู้ดูแลเธอก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจัดการเองไอ้ห้องนั้นเธอปล่อยให้คนเช่าอีกทีหนึ่งเดี๋ยวอีกสองเดือนเธอไล่ออกให้และส่วนนี้เงินชดเชยที่ทำให้เดือดร้อนคือเธอเนี่ยไม่อยากให้อพาร์ตเมนต์ของเรามีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าอีกไม่นานรถไฟฟ้าก็มาสร้างแน่นอนถ้ามีปัญหาขึ้นมาเดี๋ยวห้องจะราคาตกเอาโนก็ดีใจได้เงินชดเชยมาแล้วแล้วแถมตัวแทนยังยืนยันอีกว่ารถไฟฟ้ามาแน่นอนถ้าราคาขึ้นเมื่อไหร่ผ่อนไม่ไหวก็ขายแม่งเลยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทนได้อีกนานไหมเพราะว่าห้องข้างล่างรอบนี้เล่นมากรีดยางจักรยานเลยเพื่อนพอรู้เรื่องมาเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอเรื่องแบบนี้บอกตำรวจไว้ดีกว่ามั้งไม่ได้ดิถ้ามีเรื่องวุ่นวายขึ้นมาเดี๋ยวห้องราคาตกโอ้มึงยังจะหวังรวยกับอพาร์ตเมนต์อีกเอางี้เมื่อวานเขาเพิ่งไปกินเลี้ยงมาจำหัวหน้าซอที่เทรดคริปโตเก่งๆได้ไหมเมื่อวานเพิ่งไปกินเหล้ากับเขามาที่หัวหน้ารวยเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยเขามีห้องนำเทรดนี่เขาแอบถ่ายรูปมารูปหนึ่งคืนนี้ จี บี คอยจะร่วงมาประมาณแปดร้อยสิบห้าวอนจากนั้นราคาจะพุ่งขึ้น แปดร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันประกาศอิสรภาพแล้วพอได้กำไร แปดร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ราคาจะตกลงทันทีโนเขาก็ไม่เชื่อโดนหลอกแล้วก็ดูเหรียญเมื่ออาทิตย์ก่อนดียังตรงเลยแต่ถ้าไม่สนใจก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยโนเขาก็ไม่มีเงินไปซื้อเหรียญหรอกเงินจะกินข้าวตอนนี้ยังไม่มีเลยซื้อไปยังไงก็รวยถ้าไม่มีเงินก็ไปกู้มาดิถ้าธนาคารไม่ให้กู้ก็กู้นอกระบบไงถ้าหาเงินมาได้สักแปดสิบล้านเอามาซื้อเหรียญตัวเนี้ยพอได้กำไรเอามาขายก็ใช้หนี้คอนโดได้แล้วเนี่ยคิดไปคิดมาก็ลองยื่นกู้นอกระบบดูแต่เช็คเครดิตแล้วไม่ผ่านเอาบ้านมาจำนองแทนไหมและระหว่างนั้นเขาก็คิดอยู่ว่าจะซื้อดีไหมตอนนี้เหรียญที่ว่ามันก็ราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้าลงมาราคาร้อย อยแปดสิบห้า จริงจะซื้อดีไหมวะเนี่ยนั่งดูอยู่พักหนึ่งราคามันก็ไหลลงมาเรื่อยๆเลยเว้ยโนเขาก็ตัดสินใจและเอาบ้านไปขายดีกว่าราคาที่เจ้าหนี้ประเมินให้ก็แปดร้อยล้านเองซื้อมาพันล้านเหลือแค่แปดร้อยล้านแต่ว่าเขาก็จะได้มัดจำมาก่อนแปดสิบล้านแล้วถ้าสมมุติว่าเขาเกิดไม่อยากขายแล้วยกเลิกอ่ะก็ต้องจ่ายคืนจากเงินมัดจำมาสองเท่าพอเซ็นสัญญาอะไรก็เรียบร้อยก็โอนเงินให้เลยทีนี้โนเขาก็รีบวิ่งไปที่ห้องรอซื้อเหรียญที่ราคาแปดร้อยสิบห้าและส่วนราคาเหรียญตอนนี้ก็อยู่ที่แปดร้อยยี่สิบไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เขาจะลุ้นทำไมอันที่จริงมันกดซื้อเลยก็ได้นะเนี่ยแล้วพอราคามาแปดร้อยสิบห้าก็ถึงกดซื้อเรียบร้อยเสียตังค์แปดสิบล้านเรียบร้อยที่เหลือก็ลุ้นว่าวันประกาศอิสรภาพจะได้กำไรไหมแน่นอนว่าถ้าใช้เงินก้อนทั้งหมดในชีวิตซื้อไปเนี่ยเป็นใครก็ไม่หลับไม่นอนหรอกนั่งมองกราฟอย่างเดียวมองยันเช้าราคาบวกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป้าหมายราคาอยู่ที่ แปดร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ววันที่จะขายก็คือสิบห้าสิงหา แปดโมงสิบห้านาทีถ้าเกิดว่าขายไม่ทันติดลบบานแน่นอนทางเพื่อนก็เตือนว่าอย่าโลภมากนะกำไรมันไม่เกินแปดร้อยสิบห้านะแต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็ขายก่อนดีกว่าถ้าเกิดว่าสำเร็จขึ้นมาเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยระหว่างนั้นก็นั่งเคลียร์ห้องอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็นั่งเฝ้ากราฟอย่างเดียวและส่วนในห้องข้างบนจะเสียงดังยังไงก็ไม่มีปัญหาเลยแต่ในระหว่างที่โนกำลังนอนก็เหมือนมีคนแอบเข้าห้องของเขามาพอตื่นมาอีกทีนึงรอบนี้ห้องข้างบนเสียงดังกว่าเดิมอีกแล้วแถมเสียงรอบนี้มันก็มาจากข้างล่างด้วยคนที่อยู่ชั้นบนก็ทนไม่ไหวก็มากดกิ่งเรียกเขาก็ถามว่านี่ทำอะไรเสียงดังทั้งคืนขนาดนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำไม่เชื่อเข้ามาดูข้างในเด็กไอห้องข้างล่างหรือเปล่าที่เป็นคนทำเพราะว่ากำแพงเนี่ยมันเชื่อมต่อกันหมดไงทางนี้ก็ไม่เชื่อเสียงมันจะทะลุมาถึงห้องเขาได้ไงแล้วพอเดินเข้าห้องมาเสียงก็ไม่มีเลยถ้าไม่ใช่ฝีมือเองแล้วจะฝีมือใครแล้วพอผู้ชายคนนี้เขาเดินออกไปจากห้องเสียงมันก็ดังกลับมาเหมือนเดิมทางโนก็ไม่ไหวแล้วกูเอาคืนบ้างดีกว่าและระหว่างที่กำลังทุบพื้นเขาก็เห็นไม้เซลฟี่มันโผล่ขึ้นมาแน่มีดึงกลับซะด้วยชัดเลยฝีมือห้องข้างล่างแน่นอนพอไปเคาะเรียกก็ไม่เปิดประตูทีนี้เขาก็ลงมาดูดบุหรี่ข้างล่างสักหน่อยผู้ชายคนนี้เขาก็เดินเข้ามาคุยด้วยนี่คุณรู้ไหมเนี่ยอพาร์ตเมนต์ข้างๆมีคดีฆาตกรรมเขาได้ข่าวมาว่ามีคนทำเสียงดังทะเลาะกันแล้วก็ฆ่ากันเองถ้ามีคดีแบบนี้อพาร์ตเมนต์คงราคาตกลงน่าดูเลยดูทรงและไม่รู้ไอ้นี่ไปโดนตัวไหนมาแต่ว่าไม่ปกติแน่นอนทางโนเขาขอตัวก่อนดีกว่าวิ่งมาไวขนาดนี้มันยังตามขึ้นลิฟต์มาทันอีกแถมในมือยังมีคัตเตอร์ด้วยแล้วก่อนออกจากลิฟต์ก็หันมาบอกให้เงียบๆชัดและไอ้นี่นี่เองที่เป็นคนกรีดยางรถจักรยานของเขาซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่หกวันก่อนถึงวันประกาศอิสรภาพทางโนเขาก็มีอยู่สองอย่างระหว่างเฝ้ากราฟกับทนเสียงดังบางวันก็มีคนมากดกิ่งหน้าห้องมั่งแต่เขาก็ไม่คุยแล้วพอมาวันนี้หนักเลยมีเสียงเจาะผนังซะด้วยพอออกมาจากห้องรอบนี้ก็มีคนมาดักรอเต็มไปหมดพอโนเขาเปิดประตูมาคนก็คุยกันเสียงไม่มีเลยนี่ไงเป็นฝีมือของห้องนี้แน่ๆไอ้นี่เขาเปิดลำโพงรบกวนห้องอื่นเนี่ยทางลูกบ้านคนอื่นก็จะขอเข้าไปดูในห้องว่าโนเนี่ยใช้ลำโพงกวนคนอื่นจริงไหมโชคดีที่ผู้ดูแลมาช่วยเอาไว้ไอ้ห้องข้างล่างเนี่ยก็แอบถ่ายคลิปเธออีกเธอก็ถามว่าถ่ายทำไมอยากเอาคลิปไปโพสต์ลงเน็ตให้ราคาคอนโดนี้ตกลงหรือไงอันที่จริงพวกคุณก็เป็นแค่คนเช่าถ้าทนเสียงดังไม่ได้ก็ออกไปจากที่นี่ดิหรือว่าที่จริงห้องของเองมีลำโพงอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีรถไฟฟ้ามาสร้างหน้าคอนโดจริงราคาเช่าก็จะแพงขึ้นเองสองคนผัวเมียก็คงจ่ายค่าเช่าไม่ไหว เพราะงั้นก็เลยสร้างเรื่องทำให้คอนโดเนี่ยเสียชื่อโนเขาก็ได้จังหวะไอ้ห้องข้างล่างเนี่ยตัวดีเลยคราวที่แล้วก็เพิ่งแอบถ่ายคลิปของเขาตอนอยู่ในห้องพอได้จังหวะมันก็สร้างเรื่องวุ่นวายแล้วก็ใส่ร้ายเขาถ้ามีปัญหามากก็เช็คกันสองห้องเลยไหมโนก็ไม่มีปัญหาถ้าอยากดูดูเลยห้องเขาไม่มีอะไรอยู่แล้วเนี่ยพอแค่เดินเข้ามาก็ได้ยินเสียงดังทันทีเลยนิติเขาก็บอกว่าเนี่ยมีลำโพงอยู่ในห้องนี้จริงด้วยพอโนเดินมาดูนี่ลำโพงมันมาได้ไงเนี่ยโนเขาคิดว่าเป็นฝีมือคู่ผัวเมียข้างล่างแน่นอนไอ้ผัวเมียคู่นี้มันแอบเข้ามาในห้องเขาได้ไงทางผัวที่อยู่ชั้นล่างก็เลยโดดถีบไปทีหนึ่งดูจากทรงแล้วพระเอกกูไม่เคยต่อยใครแน่นอนแต่แค่ตั้งการ์ดแค่นี้แม่งล้มเฉยเลยสุดท้ายก็โดนตำรวจรวบไปที่สถานีแล้ววันนี้ก็เป็นวันประกาศอิสรภาพถ้าโนไม่ขายคริปโตวันนี้ซวยแน่นอนเขาก็เลยจะขอมือถือจากตำรวจหน่อยจะโทรไปหาทนายมือถือของเขาจากที่จอแตกอยู่แล้วรอบนี้จอพังไปเลยไม่รู้ว่ายังไงตอนนี้ก็ต้องขายคริปโตให้ได้ก่อนโนเขาขอตำรวจเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมพอปลดกุญแจมือเขาก็กล่าวว่าจะวิ่งกลับไปที่ห้องตำรวจสองคนนี้ก็จับเขาเอาไว้ทางหัวหน้าตำรวจก็เดินออกมาพอดีในห้องก็มีคอมอยู่เขาก็รีบวิ่งเข้าไป login ในโบรกเกอร์กล่าวว่าจะขายคริปโตพอ login อะไรเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ราคาเหรียญก็บวกมา หกร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล็งอยู่ก็จะขายดีไหมตอนนี้ราคากำลังวิ่งเลยนี่ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่เขาก็ยังไม่ยอมขายตำรวจก็จะพังประตูเข้ามาได้อยู่แล้วใจเย็นเหลือเกินนี่ใจคอกะจะเอาเต็ม max เลยเนี่ยทางตำรวจก็เปิดประตูมาได้แล้วพี่เขาก็ยังไม่ยอมขายอีกนี่ขนาดปืนไฟฟ้าจ่ออยู่ตรงหน้าก็ยังรออีกนิดนึงพอโดนยิงปืนไฟฟ้าใส่จะกดขายอยู่แล้วพี่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้แค่คลิกเดียวเนี่ยมันยากเหลือเกินตำรวจก็วิ่งมาเตะปลั๊กพอดีทางนี้ก็คลิกเมาส์พอดีไม่รู้เหมือนกันว่าขายทันไหมแต่ว่าโนสลบไปแล้วพอฟื้นขึ้นมาอีกทีนึงตัวแทนลูกบ้านก็มาเคลียร์คดีให้กลับมาถึงห้องได้ก็ขอเช็คก่อนเลยว่าขายทันไหมเปิดพอร์ตมาติดลบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สรุปขายไม่ทันเงินที่กู้มาก็ไม่เหลือทำไมมึงไม่ตั้ง stop loss เอาไว้พ่อหนุ่มเทรดแบบมีคุณภาพเหลือเกินจบแล้วชีวิตถ้าเป็นกูกูเจอแบบนี้ก็หนักเหมือนกันอยากได้กำไร แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ แวบเดียวหายหมดเลยพอไม่เหลืออะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมเหมือนกันแต่พอจะโดดเอาอีกแล้วมีเสียงดังอีกแล้วไหนๆก็ไม่เหลืออะไรแล้วขอเล่นห้องข้างล่างก่อนเลยแต่พอจะมาเล่นห้องข้างล่างไอ้ห้องที่อยู่ด้านบนเขาก็มาโวยวายอีกปกติไม่เคยบวกใครแต่รอบนี้ทนไม่ไหวแล้วแล้วพอจะตีกันอยู่ๆห้องของโนก็มีเสียงดังขึ้นมาลำโพงก็ขนออกไปแล้วนี่ตกลงว่าฝีมือใครเนี่ยจินเขาเห็นจดหมายลาตายนี่เสียงดังแค่นี้คิดจะโดดตึกเลยเนี่ยก็ชีวิตเขาไม่เหลืออะไรแล้วไงไม่รู้จะอยู่ไปทำไมเหมือนกันน่ะนี่ขนาดจะเช้าแล้วนะไอ้ห้องข้างล่างยังไม่เลิกทำเสียงดังเลยจะว่าไปมันก็เสียงดังทั้งคืนมันแปลกๆแล้วเนี่ยถ้างั้นลองไปดูบ้านชั้นล่างดูไหมโนก็งงๆอยู่ๆเขาก็โดนลากมาที่ห้องด้านล่างแล้วแถมประตูบ้านก็ไม่ได้ล็อกไว้อีกจินเขาบอกให้ลองหาลำโพงดูถ้าเป็นฝีมือสองผัวเมียคู่นี้จริงๆมันก็น่าจะมีลำโพงซ่อนเอาไว้แต่หาดูก็ไม่มีแต่ว่าเสียงก็ยังดังอยู่เลยแต่ดูเหมือนว่าไอ้ผัวเมียคู่นี้จะมีปัญหาเรื่องการเงินนะเนี่ยนี่ดูดิขนาดบ้านของมันมันยังเอาไปจำนำเลยโนเขาก็ลองดูเอกสารนี้มันจำนำที่เดียวกับเขาเนี่ยจินก็บอกว่าห้องที่เขาอยู่เนี่ยก็เป็นของด้านบนเหมือนกันไอ้ผู้หญิงที่เป็นผู้ดูแลเนี่ยมันซื้อห้องในตึกนี้ไว้หลายชุดเลยเหรอถ้างั้นเป็นไปได้ไหมที่ฝีมือพวกนี้จะเป็นฝีมือของห้องด้านบนเพราะว่าไอ้ห้องด้านบนมันก็เป็นคนรวยอยู่แล้วมันคงอยากจะซื้อห้องในราคา ถูกๆแล้วก็มาขายทำกำไรตอนที่รถไฟฟ้ามาที่นี่ทางจินเขาก็ยังแปลกใจอยู่นิดนึงแต่ถ้าคอนโดนี้มีปัญหามากคนก็ไม่มาซื้อดิก็เพราะว่าคนในคอนโดกลัวราคาตกไงก็เลยไม่โวยวายทีนี้ห้องด้านบนมันก็เลยได้ใจก็เลยทำเสียงดังไม่หยุดเลยพอห้องไหนอยู่ไม่ได้มันก็ไล่ซื้อห้องนั้นแล้วถ้าเกิดว่าห้องด้านบนเป็นคนร้ายจริงๆสัญญาขายบ้านทุกฉบับจะเป็นโมฆะไหมไม่แน่พวกเราอาจจะเอาเรื่องนี้ไปขู่ว่าจะบอกนักข่าวหรือไม่ก็แจ้งตำรวจไอ้เจ้าของบ้านด้านบนมันก็ไม่อยากให้มีเรื่องอยู่แล้วเพราะงั้นยังไงมันก็ต้องยอมยกเลิกสัญญาถ้างั้นลองไปหาหลักฐานที่ห้องด้านบนดูแต่ว่าเราจะเข้าห้องด้านบนยังไงอะระหว่างที่กำลังคิดอยู่ๆห้องด้านบนก็โทรมาพอดีเธอก็อยากคุยกับโนเรื่องเมื่อวานสักหน่อยฟุกไว้อยู่ๆก็ได้ไปอยู่ห้องนั้นเฉยเลยโนเขาก็อยากให้จินช่วยอะไรเขาหน่อยแล้วพอโนเขามาคุยกับผู้ดูแลเธอก็อยากรู้ว่าเมื่อวานเนี่ยโนไม่ได้เป็นคนทำร้ายสามีของห้องด้านล่างใช่ไหมเห็นว่าล่าสุดเข้าโรงพยาบาลเลยแต่เรื่องเมื่อวานมันก็เคลียร์ไปแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็ไม่ได้คุยกันต่อจินเขาก็มากดกิ่งหน้าห้องพอดีระหว่างนี้โนเขาก็รีบมองหาเลยห้องไหนมันมีลำโพงมั่งวะทีนี้เขาก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งได้จังหวะแล้วเดินไล่ดูทุกห้องแต่ว่าก็ยังไม่เจอลำโพงเจอแค่ปืนกระบอกหนึ่งไอ้นี่เสียงดังกว่าลำโพงอีกหาไปหามาผัวของผู้ดูแลก็อยู่ในห้องนี้พอดีทางผัวก็สงสัยว่าโจรหรือเปล่าวะไหนๆความก็แตกแล้วโนเขาก็ถามว่าเองสองคนใช่ไหมที่เป็นคนทำเสียงดังเนี่ยอยากให้คนย้ายออกแล้วจะได้ซื้อห้องในราคาถูกๆกันดิทางผู้ดูแลก็ไม่ได้พูดอะไรถ้างั้นก็ออกไปจากห้องได้แล้วไปจินก็เลยต้องพาโนออกมาก่อนอย่าเพิ่งทำให้เรื่องวุ่นวายดิโนก็มั่นใจว่าห้องด้านบนคนร้ายแน่นอนเพราะมันมีอยู่ห้องนึงที่น่าสงสัยมากประตูห้องนั้นมันต้องสแกนลายนิ้วมือถึงจะเปิดได้จินเขาก็บอกว่าถ้างั้นค่อยหาทางกันใหม่ดีกว่าเอางี้พวกเราแยกกันกลับไปพักก่อนและระหว่างที่โนเขาอยู่ที่ห้องของตัวเองโทรศัพท์ของเขามันก็พังตอนมีเรื่องไปเมื่อวานแต่ว่าโทรศัพท์ที่มาอยู่ในห้องเขาที่ใช้เปิดลำโพงเนี่ยเขาก็เห็นว่ามันเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่กับห้องไหนก็ไม่รู้ถ้าเกิดรู้ว่าใครเป็นเจ้าของ Wi-Fi แสดงว่าคนนั้นคนร้ายแน่นอนแต่พอเขาขึ้นมาที่ห้องของจินทำไมสัญญาณ Wi-Fi มันแรงมาจากห้องนี้จังเลยทีนี้โนเขาก็ลองไล่เช็คดูทุกห้องดูทุกชั้นชาร์จและสัญญาณ Wi-Fi มาจากห้องมึงแน่นอนทางนั้นโทรศัพท์ที่ใช้เปิดลำโพงในห้องเขาก็เป็นของไอ้คนนี้อะเด็กทีนี้จินเขาก็กะว่าจะไปซาวน่าแป๊บหนึ่งโนเขาก็เลยบอกว่างั้นเขาจะไปซาวน่าด้วยถ้าเกิดว่าจ่ายค่าส่วนกลางครบมันก็ใช้กุญแจห้องผ่านประตูไปได้เลยโนเขาก็บอกว่าเขาลืมไปยังไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางจินก็ถามพนักงานว่าใช้ของเขาแทนได้ไหมทางพนักงานก็อนุโลมให้ครั้งหนึ่งพอได้กุญแจห้องของจินมาแล้วก็เปิดประตูไปซาวน่าได้ทีนี้โนเขาก็คืนกุญแจห้องให้แต่ดูเหมือนว่าเขาจะแอบสลับกุญแจห้องและระหว่างที่นั่งซาวน่าได้แป๊บหนึ่งโนเขาขอตัวก่อนเขารู้สึกเพลียไงก็ไม่รู้สงสัยเพราะว่ามีเรื่องทั้งคืนก็เลยไม่ได้นอนเลยงั้นเขาขอตัวกลับไปที่ห้องก่อนแป๊บหนึ่งพอออกจากห้องซาวน่ามาได้ก็รีบไปที่ห้องของจินทันทีพอเช็ครหัส Wi-Fi ที่เราเตอร์แม่งเหมือนกันเลยไอ้โทรศัพท์ที่ใช้เปิดลำโพงในห้องของเขาเป็นของมันจริงๆแล้วพอเปิดมาดูห้องทำงานของจินไม่รู้เหมือนกันว่ามันวางแผนอะไรไว้แต่ว่าในห้องนี้ก็มีข้อมูลของโนเต็มไปหมดและอีกคนหนึ่งที่มีข้อมูลเยอะเหมือนกันก็คือผู้ดูแล ทางลูกบ้านคนอื่นเองก็โดนถ่ายภาพเก็บเอาไว้หมดแทบทุกห้องทุกชั้นก็โดนแอบถ่ายเหมือนกันหมดและส่วน iPad ที่วางไว้บนโต๊ะ iPad เครื่องนี้มันก็แฮกกล้องหน้าประตูทุกชั้นเลยไม่ใช่แค่แฮกกล้องได้อย่างเดียวสั่งเปิดประตูก็ได้อีกมี iPad เครื่องเดียวอยากจะเข้าห้องไหนก็เข้าได้แล้วทีเด็ดเลยคือห้องนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปทุบพื้นกับเพดานได้ยังไงแต่ว่าทุกห้องแทบทุกชั้นก็มีลำโพงเป็นของตัวเองทั้งหมดถ้าเกิดว่าอยากกวนตีนห้องไหนก็แค่เปิดโทรศัพท์เปิดเสียงแค่นั้นแต่ว่าอยู่ทางจินเขาก็กลับมาที่ห้องพอดีพอกลับมาถึงก็นั่งดูผลงานของตัวเองเลยดูเหมือนว่าเขาจะไปคุยกับลูกบ้านทุกคนว่าคิดยังไงกับโนมั่งแทบทุกคนก็บอกว่ากลัวโนหมดนั่งดูอยู่พักหนึ่งจินเขาก็ไปนอนดีกว่าและส่วนโนเขาก็นั่งซ่อนอยู่ในนี้เขาก็ยังไม่กล้าออกไปแต่พอมั่นใจแล้วว่าไอ้นั่นเขาหลับแล้วแน่นอนดูความที่แค้นจัดทำชีวิตเขาพังเขาก็กล่าวว่าจะเอาค้อนมาทุบแต่ว่าก็ไม่กล้าทำอีกและอยู่ในห้องก็มีเสียงดังอะไรก็ไม่รู้ทางโนเขาก็เลยรีบไปซ่อนที่ใต้เตียงคนที่เข้ามาในห้องเนี่ยก็คือผู้หญิงที่อยู่ห้องด้านล่างของโนเธอก็บอกว่าสามีของเธออาการหนักตอนนี้หมอก็บอกว่าไม่รู้จะฟื้นขึ้นมาได้อีกไหมก็ที่คุยกันก็แค่ให้ถ่วงเวลาเฉยๆผัวเองก็แสดงดีเกินเล่นเอาผัวไปโขกกำแพงซะจริงจังเลยสิ่งที่เราต้องการก็แค่ให้มันโดนจับไปที่สอนอจนถึงเช้าเองถ้าอยากได้เงินเดี๋ยวเอามาให้รอแป๊บหนึ่งแต่ฝั่งนี้ก็ไม่เอาเงินดันไปทำลายคลิปวิดีโอที่จินสร้างมาอีกพังลำโพงไม่เท่าไหร่มาทำลายคลิปวิดีโอกูยืนขึ้นเลยดูจากทรงแล้วเจ๊แกไม่น่ารอดละพอเจ๊แกตายเนี่ยก็เลยทำแผนของจินพังหมดแต่ว่าคลิปวิดีโอของเขามันหายไปไหนอันหนึ่งหาไปหามาตอนแรกก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่และส่วนทางด้านโนเขาก็คิดว่าน่าจะเนียนน่าจะรอดละเขาก็ได้ยินจินโทรหาตำรวจไอ้นั่นก็บอกตำรวจว่าเขาเนี่ยเป็นคนฆ่าเจ๊คนนี้แล้วก็กำลังขึ้นไปฆ่าเจ้าของบ้านที่อยู่ด้านบนโนเข้าใจว่าจินมันน่าจะออกไปจากห้องแล้วมั้งพอวิ่งมาที่หน้าประตูไอ้เราก็นึกว่าเองจะอยู่ใต้เตียงยันเช้าซะอีกตอนนี้คนที่ชื่อโนอูซองที่อยู่ห้องด้านล่างกำลังไล่ฆ่าคนไปทั่วเลยและที่สำคัญตอนนี้มันกำลังทำร้ายเขาด้วยนี่ไงหลักฐานหัวแตกเลยอ่ะนี่ค้อนเอาไปซะโอ้โหเหลือเชื่อเลยสภาพห้องเป็นแบบนี้แล้วจะโยนความผิดให้เขาเนี่ยนะเอ้าก็คนที่มีปัญหาในคอนโดนี้ก็มีแค่เองคนเดียวไม่ใช่หรือไงอีกอย่างหนึ่งเมื่อวานเองอยากจะโดดตึกอยู่เลยไหนๆก็ไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วก็ช่วยทำตัวให้มีประโยชน์หน่อยดิและอีกอย่างหนึ่งไอ้เรื่องเสียงดังก็ไม่ได้มีปัญหาแค่ตึกนี้ตึกเดียวดูคนอย่างพวกเองที่ตั้งใจทำงานมาใช้หนี้ไปตลอดชีวิตและสิ่งที่ได้มาคืออะไรห้องชุดโง่ๆที่ไม่ได้มาตรฐานอะไรเลยด้วยซ้ำไม่อยากรู้หรือไงว่าเรื่องพวกนี้เป็นฝีมือของใครทั้งๆที่จะสร้างให้มันกันเสียงมันก็ทำได้แต่ว่าใครอะที่มันยักยอกเอาเงินไปกูจะรู้ไหมเนี่ยกูแค่มาซื้อบ้านอยู่แล้วกูก็พอร์ตแตกเนี่ยแล้วถ้ามึงมีปัญหากับไอ้ชั้นด้านบนมากแล้วไม่ไปคุยกับมันเองวะแล้วทำไมต้องลากเขามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยเขาก็ลองเช็คทุกคนในอพาร์ตเมนต์นี้แล้วไงในอพาร์ตเมนต์เนี่ยมีแค่เองคนเดียวเลยที่หนักกว่าเพื่อนถือว่าเป็นตัวแทนความล้มเหลวของวัยรุ่นยุคนี้เลยก็ว่าได้เพราะงั้นคนแบบนี้แหละที่เหมาะจะทำเรื่องแบบนี้ที่สุดไม่ว่าจะเป็นฆ่าเพื่อนบ้านฆ่าตัวตายหรือว่าทำเสียงดังและส่วนเขาที่เป็นนักข่าวฟรีแลนซ์ก็คงได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เหมือนกันข่าววีรกรรมของโนคงขายได้ดีแน่นอนทีนี้โนเขาก็เกือบโดนเล่นละเขาก็ถามจินว่าแผนตอนแรกมันไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่หรือไงเป้าหมายของเองมันอยู่ที่ห้องด้านบนก็ไปคุยกับมันดิส่วนเขาเองก็อยากได้บ้านของเขาคืนเหมือนกันน่ะเพราะงั้นถ้าจัดการห้องข้างบนได้เขาเองก็ได้ประโยชน์เหมือนกันและส่วนเรื่องเจ๊คนที่ตายก็โยนความผิดให้เจ๊คนนั้นแทนเด็กบอกให้ทุกคนรู้ว่าเจ๊คนนี้เป็นคนฆ่าเจ้าของบ้านแล้วก็ฆ่าตัวตาย จินเขาก็คิดดูแบบนี้มันก็ได้เหมือนกันเว้ยทั้งสองคนก็เลยลากศพของเจ๊ขึ้นไปด้านบนจากนั้นก็แอบเข้ามาในห้องของผู้ดูแลก่อนจะเริ่มก็เอาศพของเจ๊แกมาวางไว้ที่ห้องครัวพวกถุงดำเสื้อผ้าอะไรก็เอามาเข้าเตาอบให้หมดจากนั้นก็ตัดสายแก๊สทิ้งแล้วก็เอาครีมมาไว้ในศพของเจ๊แกพอถึงเวลาไฟไหม้เดี๋ยวห้องนี้มันก็ระเบิดและส่วนครีมเนี่ยก็เอายัดไว้ที่มือของป้าแกทางด้านผู้ดูแลตอนนี้ก็ยังนอนกับสามีก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยพอจับตัวทั้งสองคนมาผัวก็โดนทุบไปก่อนจินเขาก็ถามว่าสมัยหนึ่งปีก่อนตอนที่คุณยังเป็นอัยการอยู่คุณห้ามให้นักข่าวออกข่าวเรื่องอพาร์ตเมนต์ที่ถูกสร้างมาไม่ดีใช่ไหมแล้วคนที่เป็นนักข่าวในครั้งนั้นก็คือเขาเองแต่เขาก็ลงทุนกับข่าวครั้งนั้นมากถึงขั้นโดนพวกนักเลงแทงและส่วนคุณก็ใช้อำนาจของตัวเองปกปิดข่าวทั้งหมดเพราะงั้นเขาก็เลยสงสัยมากว่าอัยการอย่างคุณเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่าแต่พอค้นไปค้นมาคุณนี่มีอพาร์ตเมนต์หลายห้องเลยนะทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าอพาร์ตเมนต์พวกนี้มันถูกสร้างไม่ได้มาตรฐานด้วยซ้ำเพราะงั้นเขาก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ที่เดียวกับคุณเลยเพราะงั้นขอถามคำถามเลยแล้วกันบัญชีอยู่ที่ไหนงงทำเป็นไม่รู้เรื่องว่าบัญชีอะไรอีกก็บัญชีที่มีรายชื่อผู้เกี่ยวข้องการก่อสร้างตึกนี้ทั้งหมดไงไอ้พวกนี้มันไม่ได้สร้างแค่อพาร์ตเมนต์ที่นี่ที่เดียวมีอีกหลายที่เลยที่พวกมันสร้างตึกชุ่ยๆขึ้นมาเพราะงั้นบัญชีที่ว่าเนี่ยอยู่ที่ไหนงงใช่ไหมว่าเขารู้เรื่องนี้ได้ไงกล้องทั้งตึกเนี่ยเขาเข้าดูได้หมดและเขาก็ได้ยินสิ่งที่คุณคุยกับสามีของคุณทั้งหมดถ้าคุณเก็บรายชื่อบัญชีที่เกี่ยวข้องเอาไว้ถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาคนพวกนั้นก็คงช่วยคุณอยู่ดีถูกไหมอัยการก็บอกว่าเธอไม่รู้คนที่รู้เรื่องเนี่ยคือสามีเธอแล้วคนที่สแกนนิ้วห้องนั้นได้ก็มีแค่สามีเธอทางนั้นเขาก็ขอเช็คในห้องนั้นดูหน่อยลายนิ้วมือของสามีอัยการก็เอามาเปิดประตูนี้ได้จริงและส่วนทางด้านผู้ดูแลเธอก็รู้ว่าอีกคนเนี่ยคือโนแน่นอนเธอก็รู้ว่าโนไม่ได้อยากทำแบบนี้ใช่ไหมโดนบังคับมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมใช่ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้เขาเองก็โดนฆ่าเหมือนกับห้องด้านล่างอะเด็กเพราะงั้นเดี๋ยวเขาจะช่วยปล่อยคุณผู้ดูแลเองเชือกยังไม่ทันขาดฝั่งนั้นเขาก็โมโหอะไรก็ไม่รู้ทางผู้ดูแลเธอก็โดนลากมาในห้องนี้อีกคนหนึ่งในห้องนี้ก็เป็นห้องซ้อมดนตรีแล้วก็มีตู้เซฟอยู่ในตู้เซฟมีแค่เงินไม่เห็นมีสมุดบัญชีเลยพอหาสมุดบัญชีไม่เจอทั้งผัวทั้งเมียก็โดนดิทางด้านโนเขาก็ไปรีบหยิบปืนมาช่วยดีกว่าได้ปืนมาแล้วยิงไม่เป็นยิงไม่ออกอีกสุดท้ายโนเขาก็โดนกระทืบเองแต่ว่าทางด้านผู้ดูแลเธอก็แก้เชือกมาได้พอดีปืนที่เธอมีก็ไม่ใช่ปืนจริงแต่ว่าเป็นปืนสเปรย์พริกไทยและส่วนทางผัวที่ออกมาช่วยเมียอีกคนขนาดพี่เขาตาบอดผัวยังเอาไม่ลงเลยโนเขาก็เดินมาดูน่าจะช่วยไม่ทันแล้วเว้ยแต่ยังดีที่คุณสามีเขาฝากมีดไว้ที่นั่นเล่มหนึ่งผู้ดูแลเธอก็บอกว่าให้จัดการมันเลยแล้วก็โยนความผิดให้มันเลยพอโนเขาไม่กล้าทำเขาก็โดนเองโอ้ชีวิตมึงนี่เนาะอยู่ใกล้ใครก็โดนเขากระทืบหมดทางผู้ดูแลเธอก็ถามว่าอยากหารายชื่อบัญชีอันนี้เนี่ยนะถามจริงเหรออยากได้รายชื่อบัญชีไปทำอะไรคิดว่าแค่อพาร์ตเมนต์แข็งแรงขึ้นแล้วเสียงมันจะหายไปหรือไงถ้าสร้างดีเกินก็ต้องขายแพงกว่าเดิมอีกนี่ขนาดสร้างลดต้นทุนขนาดนี้คนยังไม่มีปัญญาซื้อเลยคิดดูทางด้านจินที่ยังไม่ยอมตายเขาก็ลุกขึ้นมาเสียบผู้ดูแลเขาให้แต่ว่าเขาก็ได้แค่นี้เขาไม่ไหวแล้วเขาก็ฝากให้โนช่วยจัดการเรื่องบัญชีแทนให้หน่อยเก็บรายชื่อทั้งหมดมาแล้วก็ส่งไปให้นักข่าวซะทีนี้โนเขาก็เปิดรายชื่อบัญชีดูเปิดไปเปิดมาเขาก็เจอเอกสารขายบ้านของเขาเพราะว่าบ้านหลังเดียวเลยทำชีวิตเขาวุ่นวายขนาดเนี้ยถ้างั้นก็แค่เผาทุกอย่างให้หมดเนี่ยแหละหลังจากเคลียร์ตรงนี้เสร็จคอนโดชั้นบนก็ระเบิดอะไรเรียบร้อยทางตำรวจที่สืบคดีนี้อยู่พักหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้น สารวัตรอ่านสำนวนดูเขาก็เข้าใจละถึงว่าทำไมเบื้องบนสั่งให้เขาเลิกยุ่งกับคดีนี้บัญชีที่คนชื่อจินตามหาเนี่ยน่าจะมีแต่รายชื่อบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยว่าไหมแต่บัญชีพวกนั้นก็น่าจะโดนไฟไหม้ไปหมดแล้วด้วยเพราะงั้นคงไม่มีใครเคยเห็นบัญชีที่ว่าหรอกมั้งถูกไหมถ้าตอบว่าไม่กูไม่ได้กลับบ้านเด็กจากนั้นโนเขาก็ตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านของตัวเองดีกว่าและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามมากดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ